เช็คด่วน ตารางเงินเข้าบัตรคนจน เดือนกรกฎาคมเงินเข้าวันไหนบ้าง รัฐแจกเพิ่ม สองพัน บาท บัตรคนจนมีสิทธิ์หรือไม่ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เข้าสู่เดือนใหม่แล้ว บัตรคนจนมีเงินอะไรเพิ่มบ้างนะคะ รัฐมีข่าวว่าแจกเพิ่ม สองพัน บัตรคนจนมีสิทธิ์ได้รับไหม ข่าวจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เงินจะเข้าวันไหนกันบ้างนะคะ ตามที่รัฐประกาศเลยนะคะ เดือนนี้ก็จะมีการแจกเงินเพิ่มนะคะ เดือนละ สองร้อย บาทไปจนถึงเดือนธันวาคม รวม หก เดือนเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะโดยในวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ วงเงินที่จะเข้าทั้งหมดนะคะ ก็มีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ แต่ละคนก็จะได้รับไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นโครงการนะคะ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ได้อีกคนละ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับวงเงินนี้เหมือนกันหมดทุกคนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมยอดไว้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรคนจนจะได้เหมือนกันนะคะ โดยเป็นค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท และวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ ส่วนลดเนี่ย สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ หลังจากวันนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนนะคะ ค่าน้ำประปาก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนนั่นเองนะคะ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ คิดว่ามีคุณสมบัตินะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ หลังจากวันที่ สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เป็นเงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ หลังจากที่ได้รับเบี้ยผู้พิการไปแล้วนะคะ แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะได้เพิ่มอีก สองร้อย ผ่านบัตรคนจนนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ก็เงินเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนที่มีข่าวว่ารัฐแจกเพิ่มเติมนะคะ สองพัน บาท ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เนื่องจากรัฐเนี่ยเยียวยาใน หก จังหวัดที่ได้รับผลกระทบก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ ในมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมเท่านั้นนะคะ ข่าวนี้ก็นำเสนอมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ข้อมูลข่าวสารการแจกเงินนะคะ จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงแค่กดติดตามกันไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ